สวัสดีครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับคือตัวเครื่องแกะสลักเลเซอร์นะครับแบบมือใหม่หรือตัวเริ่มต้นนะครับนี่ครับตัวนี้มีชื่อว่า algolaser รุ่น DIY KIT MK2 ครับต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าตัวนี้นะครับมันสามารถแกะงานไม้งานอะคริลิกเนี่ยตัดไดคัทได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็ยังมีความอัจฉริยะอีกมากมายครับเพราะมันจะมีตัวหน้าจอเนี่ยที่เราสามารถทัชสกรีนแล้วก็สั่งงานได้จากตัวเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยัง DIY งานได้อีกโอ้โหหลากหลายมากๆเลยครับตัวนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะกล่องเลยเนี่ยนี่ยังไม่แกะเลยนะครับนี่ เห็นไหมเดี๋ยวจะแกะกล่องแล้วก็ให้เพื่อนดูไปพร้อมกันเลยว่าภายในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างเวลาประกอบเนี่ยต้องประกอบเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องแกะสลักเลเซอร์ตัวนี้ครับต้องขอขอบคุณทางอันโกนะครับที่ส่งให้ผมทดสอบรีวิวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่พร้อมๆกันไปเลย ไงดีนะ กรีดตรงนี้เลย โหมาดูภายในกล่องนะครับนี่ ดูเลย เห็นไหม อุปกรณ์แบบว่ากล่องเขาดูแพ็คมาอย่างดีมากๆอ่ะนี่ดูดิ โฟมแบบแพ็คมาอย่างดีเลยอะ ส่วนตัวนี้นี่เลย นี่แหละที่ผมบอกว่า ความอัจฉริยะมันอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ นี่ ตัวนี้คือแผงควบคุมนะครับที่มันสามารถทัชสกรีนตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็เนี่ยมีปุ่มฉุกเฉินมีปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยนี่ตัวนี้คือความอัจฉริยะของมันอยู่ในนี้เลย เจ๋ง อ่ะดูหมดเรียบร้อย นี่หมดแล้ว และนี่ก็คือตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกล่องของตัว algolaser DIY Kit MK2 นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องขอเวลาประกอบก่อนนะครับ ว่าถ้าไม่ประกอบเนี่ยเราไม่สามารถจะแกะสลักได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าการประกอบเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงคู่มือเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ นี่จะบอกให้ดูเลยว่า นี่ผมให้ดูเลยว่าภายในคู่มือเนี่ยเขาจะมีวิธีการประกอบเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยครับเพื่อนๆสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ดูในคู่มือแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองดูตามลิงก์ที่ผมชี้ไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นลิงก์ของทางบริษัท Algo นะครับที่เขาประกอบตัว algolaser ตัวนี้ให้เพื่อนได้ดูนะครับ อาจจะง่ายกว่าในคู่มือก็เป็นไปได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไงลองดูกันแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอเวลาไปประกอบกันก่อนแล้วกันนะครับ algolaser เป็นบริษัทที่มีความชำนาญในการทำเครื่องแกะสลักเลเซอร์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ วัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ จึงมีมาตรฐานและมั่นใจได้ว่าแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนครับ สำหรับในส่วนการประกอบตรงนี้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยจับจุดได้สักจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มง่ายขึ้นแล้วก็ประกอบได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ วัสดุของตัวโครงสร้างเฟรมนะครับ ตัวนี้เป็นแบบอลูมิเนียมอลลอย จะเป็นลักษณะสีดำนะครับ ส่วนตัวฐานตั้งหรือจุดเด่นต่างๆเนี่ย ตรงนี้จะสลับสีแดง ซึ่งทำให้ดูโดดเด่นและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ เครื่องแกะสลักรุ่นนี้นะครับ มีพื้นที่การใช้งานอยู่ที่ 40 เซนคูณ 43.5 เซนครับ อุปกรณ์เครื่องมือภายในกล่องต่างๆเนี่ยเขามีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยม ไขควง ตรงนี้ไม่ต้องหาเพิ่มเติมครับ สบายใจได้ ความเร็วในการแกะสลักสูงสุดอยู่ที่ 12,000 มิลลิเมตรต่อนาที หัว laser กำลังไฟขนาด 10 วัตต์ ตรงนี้นะครับจะเป็นฝาครอบกันแสงเป็นแบบ magnet อายุการใช้งานของหัว laser อยู่ที่ 10,000 ชั่วโมง จุดรวมแสงเลเซอร์มีขนาดเล็กพิเศษเพียงแค่ 0.05 คูณ 0.01 มิลลิเมตร ทำให้งานแกะสลักมีรายละเอียดสูงและคมชัดมากยิ่งขึ้น ตัวกล่อง control มาพร้อมหน้าจอ IPS แบบสัมผัสขนาด 3.5 นิ้ว มีการ์ดหน่วยความจำในตัวขนาด 8 กิก รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ไร้สาย มาพร้อม Algo OS ซึ่งมีฟังก์ชันสัมผัส เพื่อแกะสลักใช้งานง่าย โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ สามารถควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ PC และซอฟต์แวร์โทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย โดยไม่ต้องเชื่อมต่อสายเคเบิล สามารถควบคุมได้โดยตรงผ่าน Wi-Fi สามารถแกะสลักและตัดวัสดุได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไม้อัด แผ่นอะคริลิก หนัง แก้ว เซรามิก กระเบื้อง สแตนเลส และวัสดุอื่นๆอีกมากมาย ตัวเครื่องมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ 4.74 กิโลกรัม นี่แหละเพื่อนๆผมว่าประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้ระยะเวลาในการประกอบในประมาณสัก 40 นาทีน่าจะได้นะครับส่วนสิ่งที่ผมใช้ในการประกอบเนี่ยก็จะเป็นตัวคู่มือเนี่ยครับก็ใช้อยู่ประมาณสัก 20% นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมดูวิธีการประกอบทางลิงก์ของทาง algolaser เองนะครับนี่หากเพื่อนที่ไหนเนี่ยอยากจะรู้ว่าวิธีการประกอบเป็นแบบไหนที่มันง่ายๆนะครับเนี่ยดูตรงลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนสำหรับในคู่มือนะครับเราก็เอาเป็นแบบว่าประกอบเสริมกับตัววิดีโอเนี่ยรับรองว่าประกอบไม่ยุ่งยากครับง่ายกว่าที่คิดไปเยอะนี่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาเปิดดูเนี่ยว่าตัวนี้ใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ มาดูเลยครับ ตัวกล่อง control นะครับก็จะมีที่เสียบปลั๊ก power ที่เสียบอุปกรณ์เสริม Type C คอมพิวเตอร์ USB ปุ่มด้านบนตรงนี้จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดรอโหลดซอฟต์แวร์การทำงานสักครู่ กุญแจ Safety Lock และปุ่มฉุกเฉิน หากกดปุ่มฉุกเฉินเครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับวิธีคลายล็อกก็คือหมุนเกลียวกลับนะครับการใช้งานกุญแจ Safety Lock จะไม่มีใครสามารถใช้เครื่องเราได้หากเราล็อกเครื่องไว้ต่อให้เปิดเครื่องวิธีการปลดล็อกก็คือนำกุญแจมาปลดล็อกซึ่งจะสามารถใช้งานได้ต่อไป ตัวกล่อง control เป็นแบบ touch screen มีฟังก์ชันการใช้งานมากมาย ตรงนี้นะครับผมเลือกไปที่การตั้งค่าแล้วเลือกในการเปลี่ยนภาษาซึ่งตรงนี้สามารถรองรับภาษาไทยได้ด้วยเปลี่ยนภาษาเสร็จแล้วผมก็เลือกเข้าไปส่วนในของ Wi-Fi ตั้งค่า Wi-Fi ให้เรียบร้อยเปิดการตั้งค่าการ Recovery เครื่องหากเกิดการกระชากไฟดับตัวเครื่องก็จะกลับมาทำงานในที่จุดเดิมเช็คเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เพื่อทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่เสมอ เราสามารถนำไฟล์แกะสลักมาได้จากไหนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง sample ที่มีอยู่ในเครื่องตรงนี้จากหน่วยความจำภายใน8 กิกส่วนตรงนี้จาก USB ภายนอกในส่วนตัวอย่าง example นะครับก็จะมีตัวอย่างเนี่ยให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถเลือกตั้งค่าและสั่งงานได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับในหน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะครับเราสามารถหาภาพต่างๆเนี่ยมาเพิ่มได้นะครับนี่ครับมีให้ใช้ถึง8 กิกเลยนะครับ หากใครต้องการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเราเองนะครับที่มีแบบไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์หรือ USB Flash Drive ผ่านโปรแกรมต่างๆที่รองรับ algolaser ได้เลยครับตรงนี้ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาสลักให้เพื่อนๆดูวันนี้นะครับนี่ครับเป็นชุด kit ที่อยู่ภายในกล่องนะครับนี่จะเป็นแผ่นการ์ดโลหะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิก แล้วก็นี่เป็นแผ่นไม้อัดขนาด3มิล แบบนี้นะครับนี่เป็นชุด kit นะครับส่วนตรงนี้เป็นวัสดุที่ผมซื้อเพิ่มมาต่างหากนะครับเป็นเขียงไม้แบบนี้ แล้วก็แผ่นหนัง แท้ๆเลยนะครับนี่แผ่นหนัง ทั้งหมดเนี่ยผมจะมาลองสลักให้เพื่อนดูนะครับ แล้วเกิดมีอุปกรณ์ไหนที่เพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองสอดแทรกเข้ามานะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนก่อนว่าก่อนที่เราจะใช้งานตัวเครื่องแกะสลักเลเซอร์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแว่นตาที่เขาให้มาภายในกล่องเนี่ยตรงนี้สามารถช่วยเราได้นะครับ ในการที่เราต้องมองแสงเลเซอร์นานๆนะครับ นี่ความปลอดภัยครับไม่งั้นดวงตาเราอาจจะมีปัญหาได้เลยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับอ่ะพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ หลังจากการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะแกะสลักงานเนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะครับ ตัวโฟกัสเนี่ยช่วยในการวัดระยะของแสงเลเซอร์ครับ นี่ครับ เราก็ใช้ตัวโฟกัสเนี่ยมาลองไว้ใต้ตัวกรอบนะครับ เนี่ยกดทับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วัดระยะพอเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ดึงตัวโฟกัสออกนะครับ ช่วยให้งานที่สลักเนี่ยมีความชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นครับ ชิ้นงานตรงนี้นะครับเป็นไม้อัดขนาด 3 มิล ผมจะทำการไดคัทนะครับ ภาพงานไดคัทที่ผมได้มาตรงนี้จากแบบตัวอย่างภายในเครื่องนะครับ หน้าจอจะบอกข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าในแต่ละชิ้นงานเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการแกะสลัก ความรู้สึกผมคือจริงๆแล้วเนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้หรือเชี่ยวชาญในการแกะสลักอะไรเลยเนี่ยใช้โปรแกรมที่เป็นหน้าจออัจฉริยะเนี่ยก็สามารถสั่งงานได้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆคิดดูซิว่ามันเจ๋งขนาดไหน เครื่องแกะสลักรุ่นนี้นะครับยังมีฟังก์ชันการ Recovery เครื่อง หรือการกู้คืนนะครับนี่ครับผมกดปุ่มฉุกเฉินเนี่ยเครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับเราสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แต่หากเราต้องการทำงานต่อนะครับตัวนี้เหมือนที่บอกว่ามันมีการ Recovery ครับเราสามารถกดแตะการ Recovery ได้เลยนะครับตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะกลับมาทำงานต่อณจุดเดิมเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเกิดมีการไฟกระชากหรือไฟดับใครเตะสายไฟหลุดไปแบบนี้นะครับเครื่องจะดับแบบทันทีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลครับมันมีการ Recovery เครื่องอยู่แล้วเราเพียงแค่กดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้ หลังจากตัวเครื่องทำการบูตเครื่องเสร็จแล้วตัวเครื่องจะถามเราว่าเราต้องการยืนยันจะทำงานต่อหรือจะยกเลิกนะครับตรงนี้กดยืนยันการทำงานต่อนะครับตัวเลเซอร์เนี่ยก็จะกลับไปทำงานณจุดเดิมนะครับซึ่งทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเริ่มชิ้นงานใหม่ครับ อย่างตรงนี้นะครับเป็นภาพคนที่เป็นภาพสี เราสามารถกำหนดความเข้มของสีได้นะครับ ว่าให้มีความเข้มมากเข้มน้อย วัสดุที่ผมใช้ตรงนี้เป็นไม้อัดนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมเป็นการตั้งค่าแบบเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนวัสดุเป็นเนื้อไม้จริงๆนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่าคุณภาพของภาพเนี่ยมันก็เริ่มแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้สรุปแล้วเนี่ยเราต้องกำหนดคุณภาพเนี่ยให้ตรงกับวัสดุที่เราใช้นะครับ คุณภาพภาพเนี่ยจะได้ออกมาดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผมจะลองเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมจากเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยในการสั่งการแกะสลักนะครับ ผมต้องบอกเลยครับว่าในการใช้ผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้ใช้งานที่เป็นระดับมืออาชีพแล้ว หรือว่า advance แล้วนะครับ เขาจะมีความชำนาญในการปรับค่าต่างๆเนี่ยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมเองเนี่ยไม่มีเลยนะครับ แต่แค่อยากทำให้เพื่อนเห็นว่ามันสามารถใช้งานกับตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับ วัสดุที่ผมใช้ก็เป็นหนังแท้ๆแบบนี้แหละครับ แต่อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆว่าผมไม่ได้มีความชำนาญในการใช้กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยได้งานเนี่ยออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมเลยขอแก้มือใหม่โดยการนำภาพลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็สั่งการแกะสลักออกมาเนี่ย เพื่อนๆลองดูสิว่า โห เห็นไหมครับ คมกริบต่างกันเลยอะเนี่ย ทั้งที่เป็นงานหนังเหมือนกันนะครับ นี่ความสวยแตกต่างกันเลย คมชัดมากๆ ต่อไปมาทดสอบกับแผ่นอะคริลิกกันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลย วัสดุอะคริลิกเนี่ยเวลาเราแกะสลักเนี่ยค่อนข้างจะมีกลิ่นเหม็นแรงนะครับ ตรงนี้ต้องป้องกันโดยการปิดแมสกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ดูงานที่ออกมาสิครับ มีความคมชัดและสวยเข้มคมมากเลยนะครับเนี่ย ถือว่าโอเคมากๆเลย ต่อไปนะครับ เรามาสั่งงานผ่าน Wi-Fi แอปพลิเคชันในมือถือกันบ้างครับ ตัวนี้ใช้ชื่อแอปพลิเคชันว่า algolaser App นะครับ ได้ทั้ง Android และ iOS วัสดุที่ผมจะเลือกใช้สลักนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะเคลือบสีนะครับ เพื่อนๆลองดูครับว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยคมชัดแค่ไหน ต่อไปนะครับ ผมจะสั่งงานผ่านแฟลชไดรฟ์กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นภาพคนนะครับ ภาพคนลักษณะเป็นสีแบบนี้นะครับ ผมเลือกใช้วัสดุที่สลักนะครับ เป็นสแตนเลสเกรด 304 นะครับ การแกะสลักวัสดุอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องไปตั้งค่าในตัวเครื่องนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปลี่ยนการตั้งค่าเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสนี่ครับ กดเลือกได้เลย แล้วก็กดความเข้มที่เราต้องการได้เลยครับ อย่างเงี้ยผมกดความเข้มที่มากที่สุดนะครับ แต่ว่าเวลาสลักสแตนเลสเนี่ยรอบเดียวจะไม่ติดนะครับ ผมเลยต้องสั่งเนี่ยประมาณสัก 4-5 รอบนะครับ เพื่อให้ความคมชัดเนี่ยมากยิ่งขึ้น ลองดูครับ จริงๆแล้วถ้าหากไฟล์งานของเราเนี่ยมีความเข้มของสีดำมากอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นงานนี้นะครับคำสั่งสลักเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้อง 5-6 รอบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย2รอบก็ติดแล้วครับแบบนี้ สำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องแกะสลักเลเซอร์ยี่ห้อ algolaser รุ่น DIY Kit MK2 ตัวนี้นะครับว่าน่าใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับอย่างผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องแกะสลักอะไรมากมายนะครับก็สามารถใช้เครื่องนี้เนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับเนี่ยจริงๆแล้วเครื่องนี้เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่ามืออาชีพเนี่ยก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับนี่จะเห็นว่าจอตัวนี้โหอัจฉริยะมากๆครับเพียงสั่งงานเนี่ยกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสั่งงานสลักได้เลยทันทีนะครับโดยไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมายเลยหากเพื่อนๆไหนสนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยครับผมแปะลิงก์ร้านที่ผมได้มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ โคตรเจ๋งอะ